สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคน มือนวดพี่น้องเอ้ย พักเอาลูกหล่ะ มื้อนี้วันที่ 16 ได้พี่น้องเอ้ย ไปไสยายดำ น้ำกินบ่ เกาหลังอันนี้ห้ามคันนั่นดิห้ามอันนี้ โอ้โห นี่ยับขึ้นมาอีกทำไม
นี่บ่
เออ เออ นั่นแหละ เกา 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 โอ้โห ทุก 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 ยับขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง
อันนี้บ่
เออ
ยาก
ยับขึ้น ยับขึ้นไปหน่อยหนึ่งก็ขี้แห่แล้วบาดนี้ ขนติดมือออกมานะห่วย มาหาผิดสอบได้ ทางนี้ ทางนี้ ทางเกื้อง ทางหลังพี่ปะนี่ ซี้ขึ้นไป คัน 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 คัน
ทางนี้บ่
เกื้อง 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 อันนี้มันบ่แม่นแล้วนี่ เออ เออ แล้วเกื้อง คันลูกหลาคัน เกา เกาหำ เออ นั่นแหละ เออ เชื่อละ เชื่อละ อุ้ย มีแฮงเด้ ใครก็เลี้ยงหมา เออ เชื่อละ เชื่อบ่อยมันละ นั่นแหละ นั่นแหละ หมาคือนั่นเกาหอดจะเถื่อแท้เดี๋ยวนี้ เออ เกาลงมาเนี่ย เกาลงอีก เกาลงอีกหน่อยหนึ่ง
นี่บ่
เออ ในบ่าหั่นนะ
ในบ่านี้
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ เออ โอ้
อ้าว อันนี้อีหยัง
บ่แม่นสิวบ่
ป้าบ่
มันยังคันหลังอยู่นี่ คันแถวนี่นะนี่ คันไปเบิดเลยแถวหลังนี่ เสียงผักพี่น้องเอ้ย รู้สึกเหมือนฉันเป็นปลาให้แก่ผักเลย <laughs> หำ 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 คันนั่นนี่หำ กลางหลังนี่หำ กลางหลัง หำ กลางหลัง
นี่บ่
เออ เชื่อแล้ว
นี่บ่
ยับมาทางนี้อีกหน่อยหนึ่ง เอ้ย ยับลงอีกบ่นี่ ตูดลง ตูดมือลง เออ ฮอดละเก้า เออ เยี่ยม โอ้ มันได้ย้อนเด้อ ขึ้นมาเมื่อยๆ มันนวดให้นี่ มันมีแฮงคือหยังนี่ เออ เล็บ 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 ซักหลังแล้วบาดนี้
ทับ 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 บีบเข้าไป
โอ้ ฮ่า ฮ่า นี่คันนั่นนี่ ห้าม นี่ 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 เออ เออ นั่นแหละ เห็นบ่ตุ่ม
เห็นตุ่ม จักตุ่มอีหยัง ทำอะไรตุ่ม
บ่
เอ้ย
หมุดได้เด้บาดนี่หมุดยิกบาดนี่ รุ่นได้ก็มีพี่น้องเอ้ยมือผักมือนวดนี่
นี่นี่
อืม อืม
เบิ่งไปบีบแขนว่ะ
อ้าว ไปบีบแข่งอีกแล้วพี่น้อง ได้ย้อนเถอะได้ มีแข่งปั้นก็ได้ย้อนแต่ว่า ผักอีก อืม พี่น้องเอ้ย มื้อแหน่ป่าลุงมันคือว่าเป็นตาแพงแท้มันนวดแข้งนวดขาให้
ขอบใจหลาย
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งหวยเด็ดพี่น้อง หัวทางได้อีกบัดนี้ไปทางได้ต่อ
ตายบ่อีฮะพ่อแล้ว อีมาพี่
บ้าจ้ะ
ไปซื้อลูกแกงไปไป
บ้าจ้ะ
ไม่ยังอันนั้นน่ะหญ้าอันนั้นมั่วเพิ่นกินอันนั้นน่ะหญ้า
ฮะ
มั่วบ่กินสิหญ้า
เดี๋ยวจะไปเบิ่งเลขเนาะฮัม
ที่ต่างกัน
สองคนฮะเนาะ
หญ้าปลูกบ่
หึ จักหน่อยจักหน่อย ปะแสงนี้ก่อนปะแสงสิฮู้ปะแสงสิอยากซื้อนำเฮา
หยัง
เลขไง
สี สีแดงนะไผ
ว่าเลขกันแหละ
สีแดงนะไผ
ซื้อเลขนำแม่เลข ให้หน่อยไปซื้อไปเบิ่ง
ไปไหน
อาจจะเอาหน้า
บริการผักแข่ง
ถ่ายลงไปในวางลุมนะ
มันก็สิโอโซดอยู่แล้วไปถ่ายวางลุม ครั้งแรกได้พี่น้องเอ้ย ที่มาเอาเลขในต้นไห้ใหญ่ ต้นไห้100 ปีนี่ เห็นเลขยังหำ
จักเด้ นี่ นั่นน่ะที่เออ
ตาหลักได้ตาใบเสียพี่น้อง คือหลายโตแท้ หกโต
ก็เลขหกโต
เลขหกโต
คันสลับเอามันต้องมีจักโตได้ออกเลยนี่ เชื่อบ่ เชื่อบ่
เออ เชื่อ
ของข้อยเลขตัวข้อยซื้อ ข้อยจูดหั้นนะ เลขข้อยได้ เจ็ดคือเด้ ตะบิดอะ คือเด้กับเจ้าได้ละ
บ่
เจ็ดคือเด้ มาเบิ่งน่ะ อย่าสู้ได้เยอะ มันโง่อีกทีละฮะ
อ้าว พี่น้องเอ้ย คันดวงเข้ากันก็ได้เด้อจ้ะเด้อ ซื้อฮู้ละ 10 บาท 5 บาท เด้อ ซื้อหลายเด้อพี่น้อง
47 39 52 เลขหยัง
คันดวงเข้ากันก็ได้เนาะพี่น้อง แข่งดวง แข่งวาสนา อันนี้เสี่ยงดวงนะพี่น้องเอ้ย คันเฮาถืกตลอดก็รวยเนาะพี่น้อง อันนี้เสี่ยงดวงเนาะ คันถืกกะ ผู้ใดถืกก็ถือว่าดวงเข้ากันเนาะพี่น้อง ใบ้เอาล่ะพี่น้อง เชื่อแน่บ่เชื่อนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่แนะนำให้ซื้อหลายเนาะ แล้ว <laughs> ก็แล้วแต่ใจท่านสมัครซื้อ 5 บาท 10 บาทก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง ซื้อไว้ลองเบิ่งเด้อ บ่ซื้อก็บ่เป็นหยังเนาะ คันดวงเข้ากันมีโชคมีลาภก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย หลังจากเบิ่งเลขเบิ่งหวยแล้วก็ลงมาไฮ่นาอีกพี่น้อง ที่เก่าเวลาเดิม ยังเหลือนาสองไฮ่ คันดำแล้วไฮ่ลุ่มบัด มื้ออื่นก็คือสิซ้ำนาล่ะพี่น้องเอ้ย ปีสุดท้าย ปีสุดท้ายท้ายสุด มื้อสุดท้าย แม่ลืมปีสุดท้าย เห็นอยู่บ่เมียโลกาน่ะ แหลมทองนั่น หืม ฮะ ฮะ
เรามาลงมาสัมภาษณ์
มาละพันบ่ฮะ
เขาไปยืนพวกเที่ยวพวก
โอ้ มาลกมาละพันพุ้นติฮะ
ได้ 50 แล้วกันนี่
50 พัน จะมันเบิ่งหรือบ่ อีเอ้ยมามัดก้าเนี่ย มึงสำคัญกับกูเด้อ มึงมามัดก้าเนี่ย มา โอ้ย ใจ
เขาเว้า
เออ บอกอีสำคัญกับข่อย มันมัดก้า บอกมันไปมัดไหมไว้ ไป ใจหายแล้วได้ มัดละพัน คันเป็นตะกี้ก็มัดละ 5 บาทพี่น้อง แต่ว่าเงินมันลอยมันก็บ่ฮอดเนาะ เงินขึ้นมันก็บ่ฮอด มัด 5 บาท คันซ่าเงินตะกี้ 100 ต่อ 25,000 กีบนะ มัดละพันนี่มัด 5 บาท แต่ว่าเงินแพงคือคุมื้อนี่บ่ฮอดพี่น้องเอ้ย มัดละพัน บ่แม่น 5 บาท มัดละ 3 บาท โห ได้จักมัดแหละ
40 มัดแหละ สบายดีพี่น้อง
40 บาทติ
อ้าว
คือมาโลกไวแท้ ตาย
ลงมาเดี๋ยวนั้นลงมากล้าลกสบายนั่นนะ
เจ้าไปคือสิเอาหน่อยแท้ เจ้าก็เอาจัก 100 มัดแสนหนึ่งจึงเมือ เจ้าไปยังอัน
แม่ก็จะ 100 มัดนั่นแหละลูก
100 มัดก็แสนหนึ่งละแม่
เออ
อุ้ย พี่น้องเอ้ย มันลกง่ายปะนั่นที่แม่
เออ นี่น่ะนะ คือบ่มีกินนี่นะ นั่นลูก
มันก็
ไปลกง่าย
มันก็พอไฮ่พอนาแล้วเนาะแนวนี้ ดูผู้ ป้าดำเพิ่นจ้างพี่น้อง
แม่จะอีหยัง
มาใส่อี แม่ไหนตาเธออี ฮะ ลูกเขยไปใส่มา ฮะ
ทางแม่ไปถามถามนั่น
มาแล้ว นี่ไปเมียก็เป็น มาจิไปก็บ่รับบ่ลา
ผูนเมียก็ดิ เมียก็ยิงแขวขะแยงอยู่
โอ้ยแม่เมียผู้นี้ ไอ้แม่เพื่อนจะเป็นลูกเขยนะ
โอ้ อันนี้ก็ มันตาย ตาย ตาย โอ้ เขาคะน้าแห้งแล้ว โอ้ โอ้ เบิดละคะน้า
หัวควันผอม
ตะกร้ามันไถยากอยู่แล้ว มาแม่อี มาแม่
เอ้ย
แถมมัดก้าเจ้าก็บ่ได้น้อยเนาะ มีแต่มัดใหญ่ๆ เนาะ
ลงไผก็บ่ได้น้อย ลงให้ในวันหน้าก็ใหญ่ ลงให้อีหลังก็ใหญ่
เจ้าเฮ็ด เจ้าก็เฮ็ดใหญ่อยู่เนาะ เจ้าหากบ่มาลกให้เฮาเนาะ
โทรมาบอก
โอ้ย
โอ้โหเนาะ
เจ้าอันไปลกให้เขาแม่วันหน้าเขาหลังเด้อ มื้อละจักมัดซะ
ลงให้อีหลังนะ 40 บาท เพราะว่าพวกขี้ม้ามาลกนำ พวกขี้ม้าเขาลกก่อน พ่อก่อน
ไม่ใช่ ตัวใหญ่อยู่ โอ้ย เศร้าๆ
ก็มาแต่น้องนะคะนะ จะเอียนตาแหม่มาปล่อยในน้องหนูจ้ะ
เอียน แหลมทองก็ลกเก่งอีกบ่
ท้องยาวใหญ่กว่ามาปล่อยลงในน้อง
ปล่อยเพิ่งไปได้นะ
โว้ย แม่มันใหญ่เลยบ่ปานในน้อง
ต่อจับได้จังเอาเอียนมาปล่อยเสียน้องค่ะ เพราะมันก็พายขาด
บอกให้ปล่อยเลย
ยิ่งให้ปล่อยติ
อ๋อ อีแม่ว่า กลัวไม้เพิ่นกิน เพราะว่าเอาไปปล่อยไป ว่าจะเอาก็ไปปล่อยน้องๆ เลยจ้ะ ได้ไหมมันซ้ำพี่แล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ
ตาย
ใช่ มันลงมาที่ลงมาหอนพี่บ่ลูกมัน
กันไห้คันหน้าหมุนบ่แล้วมีเอียน สร้างเป็นบาดนี่ เฉพาะหน้าฮะจะขาดเป็นหลาวเป็นตุย ฮู้น้ำหัวน้อยๆ ก็ขาด มันฮู้หยัง มันแม่นฮู้เอียน โอ้ย ลุบลุบอีแลมเอ้ย ลุบแล้วแม่มึงเฮ็ดเส้นกูแล้ว
พูดแต่อีแม่ใหญ่นะยังคุณนาง